หลวงปุโตะพระผู้มีคาถาย้ายสิ่งของได้หลวงปุโตะหรือพระราชสังวราพิมลเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนศรัทธามากมายและยังเป็นผู้ปลุกเสกพระปิตาวัตถุมงคลที่หลายคนล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ในพุทธคุณด้านโชคลาภและเมตตามหานิยมหลวงปุโตะเกิดในสมัยรัชกาลที่5และได้บวชเป็นพระตอนอายุ21ปีด้วยความขยันหมั่นศึกษาของท่านทําให้หลวงปุโตะสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ตอนอายุเพียง26ปีเท่านั้นและในปีเดียวกันนั้นเองท่านก็ได้ดํารงตาแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู ชิมพลีด้วยหลวงปู่โตเป็นพระที่บำเพ็ญเพียรอย่างเค,งคร่งขรัมท่านมักจะออกทุดงเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อศึกษาหาความรู้เพิ่มและได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์ที่ชื่อดังมากมายเช่นหลวงพ่อสดวัดปากน้ําและหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือมีเรื่องเล่าว,ว่าครั้งหนึ่งเคยมีบุคคลระดับสูงของประเทศถามหลวงปู่โตว่าไสยศาสตร์มีจริงหรือไม่หลวงปู่จึงหยิบปากกามาเขียนอะนะักขรณะลงบนฝ่ามือของท่านแล้วจึงยื่นให้ผู้ถามดูจากนั้นท่านก็เอามือนั้นมาเป่าแล้วจึงยื่นมือให้ผู้ถามดูใหม่ปรากฏว่าอักษรณนนั้ห ไปจากฝ่ามือท่านแล้วจากนั้นหลวงปู่จึงได้ชี้ขึ้นไปบนคือเมื่อมองตามนิ้วท่านไปก็เห็นเป็นอักษรณะที่เคยเขียนอยู่บนมือหลวงปู่ขึ้นไปติดอยู่บนคืนนั้นแทนเป็นอันเข้าใจได้ว่าไสายศาสตร์นั้นมีอยู่จริงซึ่งไสยศาสตร์เป็นวิชาคาถาที่หากใช้ไปนในทางที่ดีจะเรียกว่าใสาขาวเช่นการปลุกเสกพระเครื่องเพื่อใช้ป้องกันอันตรายแต่หากผู้ใช้คาถามีจิตใจชั่วร้ายจะเรียกมนนั้นว่าใสาดำเช่นการสั่งให้วิญ,ญญาณไปทำร้ายคนอื่นแต่ถ้าใครอยากมีเครื่องรางป้องกันเวทมนต์ดำพี่เทมแนะนำกำไลแบ็กทู ตะก้าเลยเพราะชาวแอฟริกันมีการใช้หินแบลโทมารีนเป็นเครื่องรางป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็นมานานนับร้อยปีแล้วและก Back ําไลแบลโทมารีนเทมูออกแบบมาในสไตล์มินิมอลสามารถใส่ได้ทุกวันกดสั่งที่ตะก้าได้เลยนะ